สวัสดีนะนานักตกปลาทุกท่านนะครับ เจอกับผมอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ ผมน้ามิกช่อนข้างทางนะครับ สเต็ปเราก็นั่นแหละครับ ตกประมาณข้างทางเลยนะครับ วันนี้เช้าๆนะครับ ฝนตก โอ้โห สุดๆ แฉะหมดเลยครับตอนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลาช่อนข้างทางนะครับ นาน้ำท่วมนี่แหละเนี่ยครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราเนี่ยเลาะเลยครับ เลาะได้ครับทางนี้นะครับ จะมีนาน้ำท่วมอยู่ที่น้ำมันแบบมันเอ่อเข้ามาจากคลองนะครับคลองก็ตรงนี้นี่ครับพวกตรงเนี้ย พอมันเอ่อเข้ามาจากคลองนะครับ น้ำมันก็จะเข้ามาในนาแล้วปลาครับมันอยู่ในคลองเนี่ยเยอะนะครับ มันเยอะแล้วมันก็จะบืนเข้ามาอยู่ในนานะครับเราอะไปตกในนาได้นะครับนาน้ำมันตื้นพอน้ำมันตื้นเสร็จปุ๊บว่าโอกาสปลาที่มันจะกัดเนี่ยมันก็มีสูงครับ มันก็จะกัดตัวได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะง่ายหรือเปล่า วันนี้นะครับเดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าจะแห้วหรือเปล่าหรือว่าจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยว ฝากนะนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน ตีเข้าช่องนู้นเลยครับ สัตว์ยังก็จับวาง ค่อยๆยกครับ ไม้แรกหวังผล เงียบ ย้ำไปอีกไม้ครับ เอาครับนะนะ อย่าหลุดนะมึง อย่าหลุดนะ โยก ถ่ายรูปเขาแล้วนะ เขาเป็นไงอะครับ โอ้ นี่ครับ Gen ทู ว้าว โอเค สวย หนึ่งแต้มครับ ไซส์นี้แม่ชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ครับ Gen ทู นะครับ Forget Sinker นะครับนี่ ดูตัวเบ็ด เปิดแบบโหดๆอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตีไกลครับนะ ตีไกลด้วยตัวนี้ครับแล้วแล้วตัวเบ็ดนี่เปิดแบบโหค่อนข้างที่จะ อย่างโหดนะครับตัวนี้ ก็มีติดกล่องไว้ครับก็มีปลาก็ไม่ผิดหวังครับตัวนี้ครับ Gen ทู นี่ครับผมกับหมาย นาน้ำท่วมนะครับผมตีไปตรงนั้นเลยครับตีช่องสองไม้เองครับไม้ที่สองกัดเลย นะครับเข้าไปกัดในป่ามองไม่เห็นด้วยผมเห็นสายวิ่งเลยวัดสวนเลยครับเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยวหาแต้มต่อไปครับ ตรงนั้นสวยครับ น่าจะติดครับ น่าจะติดหญ้าครับดูแล้ว ติดผักบุ้งนะครับ ตีไกลมากนะครับเจนทูตัวนี้ครับ โอ้โห ไม่ดีครับถ้าไปทางเดิม อือหือ มันส่งไม่ได้แล้วนะนะเมื่อกี้ โอ้โห มันกัดแล้วมันดึงไปเลยครับ ก็จบกันไปแล้วครับนะวันนี้โอ้โหเปียก บอกเลยเปียกวันนี้สุดๆไม่ไหวแล้วครับแต่ดีนะครับยังไม่แห้วครับวันนี้ยังได้ตัวมาตัวนึงโอ้โหช่วยชีวิตไว้นะครับ ตัวเดียวจริงๆเลยครับวันนี้ นาน้ำท่วมผมว่ามันน่าจะกัดง่ายนะครับแต่เหมือนว่าอากาศมันแบบ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศมันจะดีหรือเปล่าหรือมันไม่ดีครับ ปลาไม่กัดเลยนะครับโอ้โหเสียดายแต่ได้มาตึงตัวครับผม ก็เป็น สายป๊อกครับ ป๊อกเปล่าไม่รู้แต่ไม่น่าจะป๊อกเท่าไหร่ จับยาก นี่ ผลงานของเราวันนี้นะครับนี่ หนึ่งตัว ไม่แห้วครับวันนี้เราเอาตัวรอดได้นะครับวันนี้โอ้โห เกือบไม่รอดนะครับวันนี้เกือบไม่รอด ยังดีนะครับที่มาช่วยมาช่วยได้นะครับผมโอ้โหหนึ่งตัวนะครับไซส์นี้แม่ชอบ <laughs> โอเคนะครับผมก็ นั่นแหละ วันนี้ เหนื่อยครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยแล้วเปียกผมบอกเลยครับเปียกเปียกมากๆนะครับหน้าฝนก็เป็นแบบนี้แหละครับ หมายที่ดีที่สุดก็ณช่วงนี้ก็เป็นนาน้ำท่วมนี่แหละครับที่พอหาตัวง่ายนะครับนอกนั้นนี่ ปลาที่อยู่แบบตามคลองตามอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ไหวเลยไม่กัดเลยนะครับเนี่ยคลองพวกเนี้ย เนี่ยครับน้ำแดงนะครับ น้ำจะเริ่มแดงเริ่มอะไรแต่ถ้ามันเข้าไปใน เอ่อในนานะครับ พวกเนี้ยปลากัดอยู่นะครับแต่ถ้าอยู่ในคลองเนี่ย ไม่กัดแน่นอน กัดยากไม่ใช่ไม่กัดแน่นอนหรอกครับมันกัดยากนะครับผมก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวปิดคลิปไปเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝาก เอ่อน้าๆนะครับนักตกปลาทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปข้างหน้านะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ ไปละ